งวดล่าสุดนะครับหลวงตา หลวงตา ได้ตัวใดครับ
95
ฮะ
95
95ถือบ่ครับ
เอาจะถือจะได้มันออก59เนาะ
เอ้า
แน่
เลขบนน่ะเลขสองตัวน่ะ
ก็สิบ่กลับแน่หรือ
เลขสามตัวน่ะมัน
ให้
เลขล่าง
หลวงตาให้เก้า
เลขล่างแหละมันออก 95 59เลขล่างมันออก59
หลวงตาให้95 59บ่ถูกติ
บ่ถือแล้วมันออกกลับ
อ๋อบ่
เอา ก็สิบ่กลับ
เพิ่นก็สิบ่ซื้อกลับอยู่บ่เนาะ
เนาะ
จากเหลว
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการคร
กราบนมัสการครับหลวงตา
บ
เจริญพร
บ่
หลวงตาจ่อง นะครับ
พี่น้องจำได้บ่น้อ
บ่เคยเห็นกันจักเที่ย
<laughs>
โอ้บ่พี่น้อง FC ดอกจำหลวงตาได้บ่ซั่นดอก
บ่
ผู้เพิ่นเบิ่งน่ะนะ หลายคนก็สิจำได้อยู่หลวงตาจ่อง
บ่ได้มาหาหลวงตาโดนนะเด้หลวงตาเป็นจังไดน้อ
หม ดถึกมันบ่รู้ดอก
อืม
อ้อ
มันบ่ถือเขารู้อยู่
บ่ได้มาหาหลวงตาหลายงวดแล้วเดะผ่านมาหลายงวดแล้ว
คันถึกนี่ฮู้จักกันอยู่ติ ถ้าบ่ถึกนี่บ่ฮู้แม่นบ่
ที่รู้จักอยู่ตัวบ่
<laughs> เข้าพรรษาบ่ได้มาหาหลวงตาเลยนี่เป็นจังไดน้อ
และช่วงนั้นหลวงตาก็บ่สบายนำ อาพาธนำแม่นบ่ที่ว่าไปผ่าคอไป
ขอเสียง
ครับ ก็เลยบ่ อยากมา
ดีขึ้นแล้วบ่ครับหลวงตา
มันก็บ่ทันดีปานใดแล้วนี่มันก็
รบกวนหลวงตาปานใด
อืม
พูดแรงก็ บ่ได้
อืมครับ
แต่สวดมันก็สวดแรงก็สวดบ่ได้สวดไวก็บ่ได้
ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดนะครับหลวงตา หลวงตา ได้ตัวใดครับ
95
ฮะ
95
95ถือบ่ครับ
เอาจะถือจะได้มันออก59เนาะ
เอ้า
แน่
เลขบนน่ะเลขสองตัวน่ะ
ก็สิบ่กลับแน่หรือ
เลขสามตัวน่ะมัน
ให้
เลขล่าง
หลวงตาให้เก้า
เลขล่างแหละมันออก 95 59เลขล่างมันออก59
หลวงตาให้95 59บ่ถูกติ
บ่ถือแล้วมันออกกลับ
อ๋อบ่
เอา ก็สิบ่กลับ
เพิ่นก็สิบ่ซื้อกลับอยู่บ่เนาะ
เนาะ
จากเหลว ตามที่เคยเห็นบ่มีคนอยากซื้อนะเลขสองตัว
เออ
อยู่กรุงเทพมันว่าโอ้ย
ลอง
มันได้น้อยเพิ่นแม่ว่าบ่ถูกแล้วมันสิตายเอาตัว นอนดิ้นตายอยู่นะว่าโทรมา
ซื้อ95บ่ถูก มันออก59บ่ติสิถูกจังได๋
บอกให้ซื้อบ่ซื้อเอาได้เด้อกลับหน้ากลับหลังเนี่ย
อืม ครับ
บ่กลับแล้ว
อืม
เป็นหยังเนาะทางนั้นน่ะ
เฮ้ย
อืม
เถียงกันเรื่องหยังเนาะ
<laughs>
บ่ว่าที่สัตว์นั่นแหละ <coughs> ยามมัน
อยู่ สองรูปคือเก่าบ่ครับหลวงตา
สองรูปคือเก่า
อ๋อ
ออกพรรษานี่เพิ่นสิเข้ากรุงเทพ ไปเยี่ยมพี่น้องเพิ่นอยู่ในกรุงเทพ
หลวงตาก็ เฮ็ดอยู่คือเก่าเนาะเลขสูตรเฮ็ดได้คือเก่าเฮ็ดอยู่คือเก่าแต่ว่า
เฮ็ดคือเขาขี้คร้านเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้า
เฮ็ดไปนะครับมื้อนี้
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วบ่ครับ
เฮ็ดแล้วแต่ว่ามันก็ จุดธูปมันขึ้นเลขคือมาเข้าคือกันแท้
อ๋อหลวงตาเนี่ยสูตรเฮ็ดไปแล้ว
บัดนี้จุดธูปเมื่อคืนนี้
จุดธูปวันพระวันพระเมื่อคืนนี่บ่ครับอ๋อก็เลยจุดธูปอยู่บางนา
เมื่อคืนนี้คืนวันพระเนาะ
หน้าคลอง
นานั่นก็เอิ้นหยังนาก็
หน้าคลอง
หน้าคลองหน้าพระพุทธรูป
หน้าพระประธานหน้าพระประธาน
หน้าพระประธาน
หน้าพระประธาน ที่เราเคยจุดถึกเนาะ มื้อนั้น
งวด ครั้งสุดท้ายที่เฮามาตาม งวดใดที่จุด หลวงตาจุดธูปให้อยู่หั่นล่ะมันหลายงวดแล้วเนาะเลขเข้าเด้แต่ว่าสิมาตามบ่ได้มาแม่หลวงตา
จำบ่ได้แล้ว
บ่ได้มาอีกเลขธูปหลวงตาเข้างวดนั้น งวดนี้หลวงตาจุดแล้วติจุดเมื่อคืนนี้ว่าติ
จุดแล้วจุดแล้ว
เลขสูตรก็เฮ็ดไว้แล้วโอ้มาได้จังหวะดีแท้บัด
เขียนโลด
เขียนรถแล้วว่ะโอ้ใจฮ้อน
พุทโธแล้วว่ะโอ้เขียนรถแล้วว่ะ
เอา FC สิว่า
แล้วว่าเขียนรถ
หลวงตาบอกเขียนแล้วทำไมไม่เขียนจะว่าอีกเนาะ
เขียนตัว
เอาเขียนเอาเลขสูตร
ว่าเลขสูตรมันก็ได้คือกันนั่นแหละกันเลขถูกจุดมันขึ้นตัวเดียวกันเลยเป๊ะเลย
มันตรงกันติหลวงตา
498
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวกันเลยกันเลขสูตร
เดี๋ยว498นี่เลขธูปเนาะแล้วหลวงตาบอกว่ามันตรงกับเลขสูตรพร้อมเขียนตัวนี้ก่อน498ก่อนพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเอา ผมเขียนเลยเด้498จักสิบนสิล่างนั่นเขียน3ตัวเลย
ก็ซื้อหาเอาตัวเนาะซื้อเลขนะซื้อบ่หาก็บ่ได้ซื้อ
ครับ
บนล่างก็ซื้อไว้หมดตัว
4
ผู้มันตรงหลายนั่นน่ะมันซื้อเลขบ่เป็น
9 8พี่น้องเขียนแล้วนะครับ
สูตรก็เฮ็ดออกมาได้ตัวเดียวมาครับหลวงตา
เฮ็ดสูตร <coughs> มันเลขออกแล้วทำสูตรไว้ดี บ่ทำหลายคู่หรอกทำชุดเดียว
มี3ตัวนี่บ่หลวงตา
มี3ตัวเลยนี่
เอา2ตัว2ตัวบ่มีติครับให้เพิ่นตัดเอาในนี่
สองตัวเราเฮ็ดสูตรเราอันเด้
เนาะสูตร2ตัวแต่ก่อนหลวงตาก็เฮ็ดอยู่แหม บ่มีบ่ครับบ่ได้เฮ็ดติมีจังได
เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าจักมันสิตัวไหนนั่นมันไม่มีดูมันอันนี้ดูนี่มันเลยทวงเลขเลยบ่อยากได้เอาเลย
เอาตัวนี้ได้หลวงตา สูตรก็ได้เฮ็ดได้498หลวงตาจุดธูปวันพระ
อืม
ก็ได้498ตัดเลย
สองตัวเอาในนี่เนาะ
แม่น ตัดเอานี่แล้วหลวงตาเนาะ
เอาเดี๋ยวผมสิตัด498ก็สิได้
เอา48นั่น
ครับก็สิได้3หางเท่านั้นตัวให้พี่น้องไปกลับเอาเด้อ เอา บนล่าง49ตัวหนึ่ง เขียนไปพร้อมกันเด้อพี่น้อง49แล้วก็48โอ้เขียนตัวบรรจงกันเด้อ48 แล้วก็98เอาสีก็เริ่มจางแล้ว ก็ชัดพอเบิ่งได้อยู่ ได้ส่ำนี้ตัว
เอานี่แหละ
คันตัดเอาแค่สาม
ก็แค่นี้แหละมีแค่นี้498
ตัว เลขธูปกับเลขสูตร
ก็ตัดออกมา 49 48 98ส่ำนี้
เลขถูกก็เลข คำนวณ
เฮ็ดได้มาตรงกันเป๊ะ
มันมาทำโครงกันเลยทำโครงกันเป๊ะเลย
ครับตอนแรกว่าสิให้หลวงตาจุดธูปให้เราบอกว่าจุดไว้แล้วว่าซั่น มันตรงกัน
จุดวันพระมาขึ้นนี่
จุดมื้อคืนนี้พอดีแล้วเฮามามื้อนี้ก็ได้ เลขธูปพร้อมเลขสูตรพร้อมเอาคลิปเดียวเลยจบเลย พี่น้องเบิ่งม้วนเดียวเที่ยเดียว เลขบ่ได้หลายตัว498ตัดออกมาก็จะเป็น49 48 98บุญล่างไปเลยติหลวงตา
บนล่างบนล่างไปเลย ตัวนั้นตัว
ครับไปกลับเอาเด้อพี่น้อง
หลวงตา
49 49อย่า94หลายเอา
หลวงตา ขอเลขอื้อฮือจากตัวเนี่ย เลขอื้อฮือจากตัวเนี่ย
เอาอันตัดมาเนี่ยหลวงตา
ข้างล่างไหมข้างล่าง ข้างล่างเรา
เอา
ข้างล่างเห็นแล้วอื้อฮือตัวเดียวเลย
นอกจากนี้มีอีกบ่
ดู เพราะว่ามันคิดว่าแต่
เราจำบ่ได้
ไว้แต่ดียังบ่ถือ
เดี๋ยวให้เราไปหาเบิ่งก่อน
น้องมาหลายให้ลูกน้องอ่ะ
นะหลวงตาไปเอามาแล้ว
ฮะ
อันใดละบาดนี่ หลวงตา
นี่มันจะเข้ากัน
สูตรกับ เอา
8498คือเก่าแหม นี่แหม
ถ้าลองซื้อดูเด้ออีกที882 82เลข2ตัวนะลองซื้อดู
เลขอื้อฮือบ่หลวงตา นั่นหลวงตา
สองตัวแม่หลวงตาขอจัก
ขอสองตัวล่างอะครับ
คูณ ครับ
สองตัวล่าง
อัน498นี่ตัดให้
ตัดให้เพิ่นแล้ว
เพิ่นแล้วบัดนี้อยากได้สองตัว เข่งๆนี่ไหม ตัวอื้อฮือตะกี้ไหม
อยากได้สองตัว อื้อฮือตัวไหนครับหลวงตา
โอ้ย
อื้อฮือตัวไหนครับ
อุ้ยนอนเฮือเพิ่นว่า
นี่แหละ
28 28
28
ฮะ
เราว่า 28เขียนเลย
282
28 กับ28ท่านตัว
เนาะ เขียนเลยแหละ
เขียนนั่นเถอะ เด็กอื้อฮือหลวงตาคือ
ตัวเดียว
ตัวเดียว28 นั่น
เอาจังไดเนาะนี่เนาะ มันสิถือตัวนี่
ว่า28เฮาโลดเนาะ
เอาตัวเดียวหล่อนๆเลยเนาะ
เออตัวนั้นนะ
ครับเอา บ่หลายตัวหรอกพี่น้อง
กลับเลยเด้อ
กลับเอาครับให้เพิ่นกลับเอาผมสิเขียนแต่28ก็ให้เพิ่นกลับ82เอา
กลับไว้เด้อ
ไผซื้อบ่กลับก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมเด้อ เนาะหลวงตาเนาะ
เนี่ย ซื้อเดียวแต่ตัวเดียว
คือจังงวดมาหันหลวงตาให้95เนาะ มันออก59ก็บ่ถึก
บ่ถือแล้วคันบ่กลับ อ้าวมันก็บ่หลายตัวเด้ล่ะเลขหลวงตาเอามีแค่นี้
สามตัวกับหางเดียวสองตัวกับหางเดียว
แม่นอ้าวบาดนี้แต่โดนหรอก พี่น้องสิว่าถ้าเบิ่งโดนหัวแต่เขียนแล้วเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดเขียนไปพร้อมกันก็จะฮู้ตัวเลขแล้วเนาะ
498 กับ 28นะเลขวันนี้ วิ่งก็วิ่ง8แล้วนี่
เอาวิ่งนำบ่
เอาก็เอาวะ
เราว่าเอาก็เอาว่า
เอา วะเอา
วิ่ง8
วิ่ง8เขียนตัวสีแดงเลยเอา
วิ่ง8
วอ8เลย
ว8ว2ว8
เอาเขียนวอซื่อๆนี่แหละพี่น้องเข้าใจเด้อ
บ่คนบ่เข้าใจหรอก
เอา
เขียนวิ่งรถคนที่บ่เข้าใจ เออ เขียนวิ่ง
เขียนวิ่งเลยติ
แล่นน้องอะไร
เอามา
เออเออ
เอา
เลขแล่นเหมือนกัน
เออ เอา
ซ้ำนี่ละเอา พี่น้องถาเบิ่งโดนหรอ
ก็เขียนซ่าเนาะ
เอาก็เขียนตัวบรรจงตัวใหญ่ๆย่านบ่ชัดบ่เจนย่านพี่น้องว่า
ต้มเลยว่าติ
ตัวเลขไม่ชัดก็สิว่าอีกเอานี่บาดเนี่ยเอา
เอานั่นพี่น้องจดมาที่นี่
โอ้หลวงตาเราถือให้พร้อม บ่ได้ให้หลวงตาถือเด้อหลวงตาเราหยิบขึ้นมาเอง เอา หลวงตามักที่สุดตัวใดหลวงตา
อันที่บอกนี่แหละโอ้ยจะไปเอาหลายๆ
เอาไปละลายบ่ต้องเอาหลายตัว
นี่ละ ในนี่ไหม ในเนี่ยหลวงตามักตัวใดที่สุดที่เขียนแล้วนี่
เอา ก็มักทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยว
มักทั้งบนทั้งล่าง มันก็อย่างละหางหนึ่งเนาะ บนก็3ตัว498หางเดียวอันนั้นแอดมินก็ตัดให้49 48 98ไปกลับน้ำเด้อนั่น ตัดออกมา ส่วน28นี่ก็ มีตัวเดียวก็ไปกลับเอา ตัววิ่งก็8ตัวเดียว บนล่างอ้าวพี่น้องแคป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  นานๆมาทีเที่ยวนี้ครั้งแน่
ขังก็ผลสี่เหลี่ยมกรอบตีขังกันเบิดน่ะน่าหลวงตา เอาครับผมเอาหลวงตาลงแล้วครับ
พี่น้อง หมดเวลานะครับพี่น้อง
โอเคนะครับผม
จังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ บ่ได้มาตามหลวงตา
บ่ชอบก็บ่ต้องซื้อว่าติ
แม่ครับผมบ่ชอบก็บ่ต้องซื้อว่าหลวงตาว่า
ครับ บ่ชอบบ่ต้องซื้อหลวงตาว่า
เบิ่งซื่อๆเนาะหลวงตาเนาะ
บ่มัก
มักก็แค่ค่อยเอา มีดวงมีโชคก็สิถือเองเนาะ ลางคนเห็นแล้วบ่ซื้อ
แต่กูซื้อซะก็จะถือไปว่าติ
ถือมาเพิ่นว่า ครับ
ครับ
เป็นไปโหบนั้นกูซื้อน้อยโพด
ถ้าลางคน
<laughs>
บ่มีดวงบัดมาซื้อก็อาจจะบ่ถือก็ได้
ครับ
ดวงไปดวงมัน
ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเนาะหลวงตาเนาะ
เออ
ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ถึงเลขถูก ได้ถึงสูตรคำนวณหลวงตาจ่องนานๆทีมาตามนะครับคุ้มเลยนะครับ ว่าจังไดลำลาหลวงตาตัวบาทนี่ <laughs>
เอาไหมโอ้ยกะล้มแล้ว
เอาก็ ที่ให้เว้าแม่ปิดไทยให้แหน่จักหน่อยเอามานำกันสองช่องสองอ้ายพี่น้องเอาพี่น้องเอาดวงตาเราหัวรอแล้วหาหม่องลงบ่ได้พี่น้องเอาก็ล่ำลากันไปนะครับกราบนมัสครับกราบนมัสการครับหลวงตาโอ้ยบ่ผิดบ่ถูก
หมอแล้วผมไม่ได้บอกแล้วผมจะ กราบนมัสการครับหลวงตาคร
ขอโทษขออภัยเด้อ
บ
เจริญพรไปโชคหมาน
สาธุสาธุ
ถูกหลายๆเด้อ
สาธุ